สวัสดีค่ะ มาพบกับฟ้าพัชรินนะคะ Auction Express กันอีกเช่นเคยเลยนะคะ และแน่นอนนะคะ รอบการประมูลในวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ฟ้าก็จะมีหนึ่งไฮไลท์รถยนต์นะคะ ที่จะเข้าประมูลในรอบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ จะมีรถรุ่นไหนยังไงกันบ้างไปดูกันค่ะ และเรามาพบกับเจ้าคันนี้กันเลยนะคะ และเจ้าคันนี้นะคะ นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo นะคะ Double Cab จี อาร์ Sport นะคะ คันนี้โอ้สปอร์ตสมชื่อกันเลยนะคะ ลูกค้า ภายนอกคันนี้นะคะ เป็นสีดำได้ไปนะคะ มาพร้อมกับแม็กโรงงานนะคะ ลงมาให้ทั้ง สี่ ล้อกันเลย และเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นกระบะปีใหม่ ๆ เลยนะ ปี สองพันยี่สิบสอง ได้ไปค่ะสำหรับภายนอกนะคะ ดูสปอร์ตขนาดนี้แล้วนะ เรามาดูภายในตัวรถกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เข้ามาข้างในนะคะ อย่างแรกที่จะเจอเลยนะคะ นั่นก็คือพวงมาลัย multifunction นะคะคันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction กันไปเลยนะคะ เป็นกระบะเกียร์ออโต้นะคะคันนี้หน้าจอ touch screen มาให้พร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้าคะเข้ามาดูเข้ามาชมรถกันได้นะคะ และอย่างหนึ่งนะคะก็มาพร้อมกับ เบาะหนังสลับผ้านะคะคันนี้เป็นเบาะหนังสลับผ้านะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกระจกไฟฟ้านั่นเองนะคะ ลูกค้าคะคันนี้มาพร้อมกับกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นกระบะสี่ประตูที่หล่อมากๆเลยนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยด้วยนะลูกค้าคะคันนี้นะเข้ามาดูรถกันได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้สุวินทวงศ์นะคะลานประมูลของเราได้นะคะ หรือว่าจะติดตามได้นะคะที่เว็บไซต์ Auction Express ได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ